ฮะ อะไรกัน ตู้ละห้าสิบเพชรอย่างนั้นเหรอ
絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโลโอเคครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับกิติสุริไกจีโอทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีโกติดา SwordArtOnlineUn Aligce's Wedding ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG SAOUB New เองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เข้าสู่ part ที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมอ่า ก็หลายๆคนน่าจะรับทราบข่าวกันดีแล้วนะครับว่าตอนนี้ SwordArtOnlineUn Aligce's Wedding หรือ SwordArtOnlineUn Alicization Rising Steel ก็จะปิดบริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก มกราคมนี้นั่นเองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าหลายคนคือหลังจากที่ผมโพสต์คลิปนั้นไปก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมก็ตอนนี้คนดูก็น่าจะ สามร้อย คนแล้วหลังจากที่เราเราอัปโหลดได้ประมาณสี่วันที่ผ่านมานะครับบางคนก็บ่นด่าเรื่องกาชาบางคนก็บ่นด่าเรื่องตัวละครคนระบบว่ามันเหี้ยจังวะซึ่งเอาจริงผมก็ อ่าจริงๆอยากจะบอกว่าในคลิปนั้นนะผมสามารถบ่นเยอะได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยากทำให้มันแบบดู smooth smooth ก็เลยแบบขอไม่บ่นเยอะละกันเอาจริงถ้าเกิดผมบ่นเนี่ยมีเยอะแยะเลยทั้งเรื่อง rate กาชาเรื่องการปรับสมดุลเกมนั่นนู่นนี่มีคำว่าหิวเงินอะไรก็ไม่รู้แบบโอ้ยกูจะบ้าตายนะครับอ่ะก็สำหรับ part ที่เข้าสู่ part ที่สิบสี่แล้วนะครับก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ยินตั้งแต่ช่วงที่เราทำคลิปตอนที่เกมอ่ากำลังจะไปคือตอนที่เราทำนั้นนะ เรามีอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกครั้งเวลา เกมบางเกมที่กำลังจะไปเนี่ยเกมบางเกมขอทำอย่างนี้จริงนะก็คือมันจะมีตู้ฉลองก่อนที่ เกมกำลังจะไปซึ่งรู้สึกว่าเกมล่าสุดที่เขาทำคือเกมของ SwordArtOnline Memory Reflect ใช่ไหมที่มันทำตู้ฉลองก่อนเกมกำลังจะไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า SwordArtOnline Wedding ก็ทำโดยเช่นกันนั่นเองนะครับผมอ่า และแน่นอนนะครับว่า ตู้ใหม่ที่มานี้ นี่คือตู้สุดท้ายของเกม SwordArtOnlineUn Aligce's Wedding หรือ SwordArtOnline Alicization Rising Steel แล้วนะครับผมเนาะซึ่งตัวละครที่มานี้คือผมผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ ตัวละครหลักของภาคนี้เลยก็ว่าได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าตัวละครหลักของภาคนี้คือใครซึ่งตัวละครที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้ผมมีชื่อว่า Memory of the Darkness อีดินั่นเองนะครับผมอ่า ก็ปิดท้ายด้วยตัวละครที่มีชื่อว่าตัวละครอีดิททั้งเองนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกตัวละครอีดิทตัวนี้เป็นตัวละคร main หลักของภาคนี้นะครับแน่นอนใครที่โอยอีดิทนะครับเรียกว่าตู้นี้คือไม่ควรพลาดและตามที่บอกครับทุก step ตั้งแต่หนึ่งยันถึงแปด ห้าสิบเพชรหมดเลยท่านผู้ชม อาจจะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ามันห้าสิบเพชรจริงไหมนะครับแล้วก็ชื่อตู้นะครับเรียกว่าชื่อตู้นี้แบบ เป็นการปิดท้ายจริงคือ Alice Breeding อ่าเนี่ยครับผมเนาะนี่แล้วก็ตามที่บอกก็ผม step ห้า step เจ็ดนะครับ rate ออกหน้าตู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า step ที่แปดนะครับการันตีสี่ดาว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะแต่แต่แต่ว่า step ห้า step เจ็ดอันนี้การันตีสี่ดาวแล้วแต่ว่าอ่า step ห้า step เจ็ดนี่คือ rate ออกหน้าตู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมเนาะอ่า Memory of the Darkness นะครับเดี๋ยวผมค่อยพูดค่อยพูดชื่อ skill นะครับอ่าและที่สำคัญผมได้ข่าวว่าในตู้นี้นะครับมันเอาตัวละคร Limited Edition เข้ามาในตู้ด้วยท่านผู้ชมเฮ้ย เอาจริงเหตุผลที่ถามว่าทำไมถึงถึงถึงผมรู้หรอคือไอ้เจ้าเกณฑ์อ่ะมันสอดแนมมาให้คือประเด็นคือตอนแรกผมคิดว่าโอเคอ่ะตอนแรกผมคิดว่าอาจจะมีแค่ตัวละครธรรมดาไงประเด็นคือไอ้เกณฑ์มันส่งมาเฮ้ยแม่งมีตัวละคร Limited Edition ในท่านผู้ชมก็คือตั้งแต่ตัวแรกยันตัวล่าสุดเลยอ่ะผมบอกเลยว่าใครที่แม่งขาดคือตู้นี้คือ มึงเปิดได้เปิดเลยแล้วแล้วด้วยความที่ว่าตู้นี้คือ ตู้สุดท้ายแล้วใครมีเพชรเท่าไหนมึงเปิดให้หมดเลย <laughs> และด้วยความที่ว่ามันใช้แค่ห้าสิบเมตรและถ้าผู้ชมคิดดูนะ ยิ่งใครมีเพชรเยอะ ผมบอกเลยคิดสภาพดูมึงเปิดได้กี่รอบอย่างเช่นมึงมีพันหนึ่งอะ ครั้งละห้าสิบโอ้โห ยี่สิบกว่าครั้งอะ เออยี่สิบกว่าครั้งพันหนึ่งอะแบบโอ้โหมึงมึงเปิดได้แบบยาวๆเลยนะครับอาจจะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ step กันก่อนเลยนะครับเผื่อท่านผู้ชมไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันเปิดห้าสิบเพชรจริงเหรอผมบอกเลยเรื่องจริงครับท่านผู้ชมอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมอ่ะผมจะพาท่านผู้ชมไปไปทีละ step นะครับถ้าเกิดเปิดแบบปกติครั้งเดียวนะครับปกติแล้วจะใช้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าใช่ไหมครับแต่ อันนี้ครับผมด้วยความที่ว่าเป็นตู้ปิดท้ายผมเนาะเปิดครั้งเดียวนะครับใช้ทีละห้าเพชรท่านผู้ชมโอ้ เรียกว่าปรับใหม่นะครับจากยี่สิบห้าเหลือห้าเพชรนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมในการเปิดในการเปิดแบบ multi นะครับปกติ step หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆตั้งแต่หนึ่งยันถึง แปด ห้าสิบก้อนท่านผู้ชม เฮ้ยผมบอกเลยว่า คุ้ม นะครับคุ้มเลยนะครับเรียกว่าตู้นี้ผมบอกเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ เพราะว่ามันลดเพชรตอนแรกผมคิดว่าโอเค ด้วยความที่มันเป็นเป็นตู้ปิดท้ายตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นลดเพชรเอาจริงเนี่ยในในในหัวข้อเนี่ยผมไม่เคยคิดว่า ไอ้ตู้เชียร์เนี่ยมันจะมีการลดเพชรด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผู้ชมดูตัวละครดูดี มีตัวละคร Limited Edition ด้วยนะ เออเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างล่างเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อ่า Beta Test คิริโตะอ่า อันนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ช่วง progressive ใช่ไหม ช่วง progressive มันจะมีไอ้เจ้าคิริโตะตัวไหน นี่ปะ เออ Demon Lord สักอย่างหนึ่งอ่ะ เอาง่ายๆคิริโตะเอาง่ายๆมันมีตัวละครครบรอบ ตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้าย ผมบอกเลยว่าใครที่ต้องการตัวละครครบรอบสองปีหรืออะไรเนี่ย ผมบอกเลยตู้นี้คือ ผมบอกเลยน่าจะมีโอกาสออกอยู่แล้วแหละนะครับ ผมบอกเลยเปิดทีนึงคือน่าจะมันแน่นอน <laughs> นะครับ เพราะว่ามันใช้ทีละประมาณ ห้าสิบเป็นนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามา แปล skill เจ้า Edith กันก่อนเลยละกันนะครับ ว่าความสามารถมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะมา ย้ำอีกครั้งชื่อตัวละครนะครับมีชื่อว่า Memory of the Darkness นั่นเองนะครับผมเนาะเป็นสายดาบเดี่ยว อาไร้ธาตุนะครับ การโจมตีเป็นการโจมตีแบบสายกายภาพนั่นเองนะครับผมเนาะส่วน source skill นะครับก็จะมี Break Assault หนึ่งแล้วก็ Assault สองเองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วมันแต่ skill แรกก็คือ skill Break นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ต่อมาลดต้านทานกายภาพนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn แล้วก็ต่อมาลดต้านทานไร้ธาตุด้วยนะครับผมเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn แล้วก็ต่อมาจะทำการเบรกใส่ตูนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่า เปิดมา skill แรกก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมา skill Assault อันที่หนึ่งนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับอย่างแรงเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่มี debuff ต้านทานกายภาพหรือต้านทานเวทมนต์เองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอีกความสามารถหนึ่งคือเพิ่มโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่มี debuff ต้านทานธาตุนั่นเองนะครับผมเนาะเอาง่ายๆ Assault เนี่ยหลังจากที่โจมตีใช่ไหมถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เป็นประเภท มีต้านทานธาตุมีมีต้านทานกายภาพหรือต้านทานเวทเนี่ยก็จะเพิ่มโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วจะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เป็นต้านทานธาตุด้วยเช่นอีดิเป็นเป็นไร้ธาตุใช่ไหมถ้าเกิดเจอศัตรูที่เป็นไร้ธาตุ ก็คือนั่นแหละเรียบร้อยเพิ่มโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมา skill Assault อันที่สองนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีระดับเดี่ยวนะครับแรงเป้าหมายเดี่ยวเองนะครับแล้วก็ต่อมา Edith นะครับก็จะทำการฟื้นฟูเลือดน้อยให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับและมีการบวกต้านทานกายภาพด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เองนะครับผมเนาะต่อมา Incarnate Skill นะครับก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ความสามารถไอ้เจ้านี้มาอีกแล้วนะครับ เพิ่มความเสียหายเพิ่มความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เป็นต้านทานกายภาพหรือต้านทานเวทเองนะครับและจะเพิ่มโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่มี buff ต้านทานธาตุนั่นเองนะครับผมเนาะก็เอาง่ายๆความสามารถก็จะเหมือนกับ skill Assault อันที่หนึ่งเลยนะครับที่เพิ่ม สิบห้า อันที่หนึ่งแล้วก็เพิ่ม สิบห้า อันที่สองเองนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา rune นะครับเรียกว่าหลังจากนี้คือทำเป็น rune ตัวละคร Limited Edition นะนะก็คือเพิ่มโจมตีกายภาพนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัด turn นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่ม Critical Damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn ซึ่ง skill ทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นรายท่านเองนะครับผมเนาะ Special Skill นะครับ Incarnate Break นะครับแล้วก็อ่า Charge เอ๊ะ Incarnate Break กับ Break Stack นะครับผมเนาะเหมือนคนแปลเขาแปลผิดว่ะมันต้องเป็น มันต้องเป็น Incarnate กับอ่า Break Stack ไม่ใช่หรอเหมือนเหมือนคนแปลเขาแปลผิดนะเอาเอาว่าอ่า Special Skill ของ Edith คือเป็นมันมี Break Stack แล้วก็ Incarnate นะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมา Party Skill นะครับเมื่อ Edith เป็นหัวหน้าทีมนะครับเพิ่มอ่า Incarnate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเจอศัตรูที่เป็นลายธาตุนะครับแล้วก็เราสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ Member Skill นะครับเพิ่มโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิก ไร้ธาตุนะครับแนวหน้าแนวหลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Special Partner นะครับคิโตะคงนั่นเองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าความสามารถค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็ จริงๆถามว่า skill มันเก่งไหมมันก็มีความเก่งอยู่แต่ว่า skill ดูค่อนข้างธรรมดามากๆเลยนะครับแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าอ่ะไอ้เจ้าตู้เนี้ย มันลดเพชรเว้ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรียกได้ว่าใครที่เพชรน้อยนะครับเรียกว่าท่านผู้ชมไม่ต้องเศร้านะครับก็มีเพชรห้าร้อย สองร้อย สามร้อยคือเปิดได้แบบสบายๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเพชรคือน่าจะหาไม่ยากแหละเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบเพชรทุก step เลยนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าตามนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เรื่องเวลาในการขายตู้กาชานะครับก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ สิบหก เดือนหนึ่งนะครับถึงเวลาเที่ยงเก้าเองนะครับเอาง่ายๆ Edith ตัวเนี้ยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เลยนะครับจนกว่าเกมจะปิด นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็แน่นอนใครที่มีเพชรกำลังซับไม่ได้ว่าเปิดได้เปิดเถอะนะครับไหนๆก็เป็นตัวปิดท้ายแล้วถามว่าถามสำหรับผมถามว่าเปิดไหมมันก็ต้องเปิดอยู่ดิมันก็ต้องเปิดอยู่แล้วใช่ปะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นตู้ปิดท้ายทำไมจะไม่เปิดอะไรจริงปะล่ะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับไม่ได้ว่า อันนี้ก็ประกาศเหมือนกันคือ rank guild นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ rank guild รอบนี้นะครับตามที่บอกเป็น rank guild รอบที่ สิบแปด นั่นเองนะครับก็คือเป็น rank guild ครั้งสุดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตามที่บอกนะครับมันอีเวนต์ชื่อว่า World of Underworld Final ก็คือเป็น Underworld ครั้งสุดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับสรุปคือ rank guild ของ ยู บี นะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบแปด นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมดูรูปภาพไปดีนะครับกุญแจมาครบทุกธาตุเลยนะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยหลายธาตุนั่นเองนะครับเรียกว่ากุญแจรอบนี้คือมาครบทุกธาตุเลยนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้คือด่านที่เราจะได้เจอนะครับเรียกว่าด่านคือ เยอะมากนะครับเรียกได้ว่าไหนๆคือเป็นด่านสุดท้าย ของเกมแล้วนะครับก็เอาว่าเรียกว่าจัดหนักเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคและแน่นอนนะครับสำหรับ rank guild นะครับก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนนะครับเวลาเที่ยงห้าสิบเก้าเองนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็ แน่นอนผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเชื่อว่าเฮ้ยทำไมข่าวมีแค่นี้เอาจริงๆตอนที่เขาประกาศมันมีแค่นี้แต่แต่แต่อยากจะบอกว่าจริงๆผมทำท่าเหมือนจะจบคลิปแล้วนะท่านผู้ชมแต่ความจริงคลิปยังไม่จบนะครับผมจะบอกว่าผมจะมี อ่าอัปเดตข่าวพิเศษขึ้นมาด้วยซึ่งไอ้ข่าวพิเศษนะมันเป็นข่าวที่ผมมันเป็นภาพหลุดนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละข่าวเลยแล้วกันนะครับว่าภาพหลุดที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะตามธรรมเนียมของ rank guild ทุกครั้ง rank guild มามันจะมีตู้ดักมาขายใช่ไหมครับซึ่งรอบนี้รู้สึกว่าทางทีมงานก็เอาตู้มาขายด้วยนะครับแต่ว่าตู้ที่ขายนี่คือเป็นตู้ รู้สึกว่าดูจากรูปน่าจะเป็นตู้เหมารวมนะครับผมก็คือรวมทุกตัวละครซึ่งผมไม่รู้ว่ามันรวมตัวละคร Limited Edition ได้ไหมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันขายสองอย่างนะทั้งอาวุธและตัวละครนะครับซึ่งผมซึ่งผมซึ่งผมคาดการณ์ว่า อาจจะขายทั้ง Limited แล้วก็ธรรมดาหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องราคาเพชรก็น่าจะตามเจ้าอีดิทคือประมาณห้าสิบเพชรทุก step เลยนะครับผมเนาะก็อันนี้ มันถามว่าเป็นตู้ดักไหมก็ไม่เชิงตู้ดักอะเพราะว่าไอ้ตู้นี้มันก็เป็นตู้ปิดท้ายเหมือนกันเป็นตู้ปิดท้ายของ rank guild ซึ่งแน่นอนใครที่อยากจะเปิดก็เตรียมตัวเปิดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ลูกต่อมานะครับผมเนาะทุกๆครั้งเวลาเราเล่นนะครับเวลาเก็บแต้มเนี่ยมันนะมันก็จะมีสติกเกอร์แจกใช่ไหมครับซึ่งรอบนี้มีสติกเกอร์แจกด้วยครับผมเป็นสติกเกอร์ของไอเคียผมเทาที่อยู่ในเด็ดกันนะครับหรือง่ายคือเจ้าของฉายานะครับฉีดยาใส่ขาคิริโตะพร้อมกับล่มของเขานะครับเรียกว่าหลายๆคนน่าจะจำได้คือคนนี้เองนะครับผมก็คือคนนี้เอาสติกเกอร์มาแจกซึ่งมันเป็นคำที่แบบ เราน่าจะเห็นในฉากว่าคำที่แกพูดคืออะไรนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เขาจะแจกนั่นเองนะครับผมเนาะและรูปต่อมานะครับต้องบอกเลยนะครับว่า น่าจะเป็นตัวละครแจก นะครับซึ่งถ้าผู้ชมจำกิจกรรมนี้ได้ไหม กิจกรรมเนี้ย Climax Campaign นะ ซึ่ง ถ้าผู้ชมจำกิจกรรมจำกิจกรรมนี้ได้ใช่ไหมซึ่งอาจจะบอกว่า ถ้าเกิดใครก็ตามที่เห็นใน ชุมชนผมเคยโพสต์อยู่ว่า มันจะมีตัวละครอีดิทกับตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่นึกว่านางจะมาได้คือน้องมิโตะจาก Progressive part ที่สองเองท่านผู้ชม ซึ่งประเด็นคือ มิโตะดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัวแจกฟรีแล้วถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงเป็นตัวแจกฟรี ท่านผู้ชมฟังผมนะ ตอนที่มีปล่อยภาพหลุดอ่ะ มันไม่มี รูปตู้กาชา ตัวละครของมิโตะและอีกอย่างหนึ่งถามว่าทำไมผมคิดว่าเป็นตัวละครตัวฟรีเพราะอีกอย่างหนึ่งมันมีภาพหลุดอาวุธของมิโตะมาด้วย ซึ่งไอ้รูปภาพหลุดที่ว่านี่คือมันหลุดมาเป็นแบบรูปดาบเลยนะมันหลุดแบบดาบเลยซึ่งในกรณีคิริโตะที่มันแจกฟรีแม่งก็เหมือนกันก็คือมีการหลุด rune หลุด art แปดสิบ art ร้อยนะครับล้อหรือไม่ก็แม้กระทั่งหลุดรั่ววุฒซึ่ง ผมว่าใช่มิโตะอาจจะเป็นตัวแจกฟรีนะครับซึ่งเดี๋ยวรอคืนนี้กันได้เลยนะครับว่ามิโตะเนี่ยจะเป็นตัวแจกฟรีไหมแต่ผมแต่ผมคาดหวังว่าคาดหวังว่ามิโตะเนี่ยน่าจะเป็นตัวแจกฟรีนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าน่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสาร part ที่สิบสี่นะครับเรียกว่าคลิปนี้คือ ทำยาวอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าเฮ้ยถือว่าข่าวเนี้ย เฮ้ยมันดีว่ะคือมันไม่ได้แค่มีการแบบ กาชาเดียวอ่ะมีการลดเพชรด้วยแล้วก็ rank guild ที่ไหนๆก็จะไหนๆก็จะไปเนาะมีการ เอามาทุกด่านเลยนะครับผมเนาะโอเคโอเคครับท่านผู้ชมนั้นก็ได้เวลา จบคลิปเพียงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดลิ้นพันก็กราบขออภัยด้วยละกันนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ระหว่างนี้ผมอาจจะขึ้นรูปภาพอ่าทำมิโตะแล้วก็อีดิทด้วยครับผมที่เป็นพื้นหลังสีดำซึ่งอันนี้ผมท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าไอ้สองรูปนี้คืออะไรเอาง่ายๆสองรูปนี้คือเป็นรูป Incarnate แหละ นะครับเป็นรูป Incarnate นะครับผมเนาะอีดิทก็ยืนนิ่งมิโตะนี่คือมีการถือโซ่ซึ่งประเด็นคือขอบ่นนิดนึงนะ คนญี่ปุ่นอะไม่เท่าไหร่เว้ยแต่คนต่างประเทศหรือคนไทยเนี่ยแม่งโดน spoil เว้ย <laughs> spoil ว่าคิวมิโตะเนี่ยมันสามารถถอดเป็นโซ่ได้ด้วยท่านผู้ชมซึ่งแบบไอ้เฮ้ย <laughs> ก็เอาเป็นว่าอันนี้คือรูปภาพบางส่วนของอิคาเนะซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าน่าจะต้องรอคืนวันที่สิบเก้าตอนตีสองก็คือวันวันที่ยี่สิบประเทศไทยเรานี่แหละตอนตีสองว่าสรุปแล้วมิโตะตัวแจกฟรีไหมแต่ผมแต่ผมเชื่อว่าอย่างง่ายอย่างไงมิโตะก็แจกฟรีอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดรูปภาพอาวุธมาถ้าเกิดว่ามันหลุดรูปภาพอาวุธมาขนาดเนี้ยผมว่ามันต้องใช้แล้วแหละนะครับโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับก็นั้นก็ไปแล้วซื้อเกมนะทางกุดบ่ายก็ใครที่จะเปิดก็ ขอให้โชคดีอ่ะแล้วก็ลืมบอกนะครับว่า ใครที่อยากจะมาเล่นนะครับเล่นได้เล่นเลยนะครับเกมจะไปแล้วนะครับก็ตามมันเลยนะครับโอเคทางนั้นก็ไปแล้วซื้อเกมในทาง goodbye see you
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一